สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง นะครับ ทุกคนครับ มาครับมากินข้าวนำกันครับ เมนูวันนี้สามอย่างครับ เฮ็ดเอง ก็มี ขาดบ่ได้กะตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งนี่ครับตำบักหุ่ง รสเด็ดแซ่บๆบักกอกสุกๆใส่บักเขือคืนพร้อมครับ กับเมนูต่อไปครับ ยำหอยแครงครับสดๆโอ้โหโลหนึ่งครับเต็มๆครับ โลหนึ่งครับยำหอยแครง แซ่บๆครับหอยสดๆ ตอนไปซื้อนี่อ้าทุกหน่วยครับ เมนูต่อไปครับ แกงหน่อไม้ครับ อันนี้ก็แกงเองครับ แต่ว่ามันสิเป็นหน่อไม้ที่ว่าเขาต้มมาแล้วครับ เห็นในตู้เย็นก็เลยคิดสร้างสรรค์เมนูขึ้นมาครับ เป็นแกง เดี๋ยวซิมมึง สดแกงหน่อไม้ครับ มืดๆจักหน่อยนะครับอากาศดีครับครึมๆคือยังฝนสิตกนี่แหละครับ อันนี้เมนูสมุนไพรครับ แกงหน่อไม้ ตักบ่ได้แล้วเนาะบัดนี้ ครับ แซ่บครับแซ่บ สดน้ำมันร้อน สุดยอดครับ แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่ง บักหุ่งน้อย ขอบคุณครับ ผักบ่มี เดี๋ยว ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งครับ อากาศครึมๆจักหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลช โอเคครับ นี่วันอาทิตย์ครับมันกับ
หายเท่าไหร่ หอยหวาน
บ่าย 2แล้วครับ ตำบักหุ่ง
มีข้าวเช้าก็ข้าวกลางวันรวมกัน
มันลองหอยครับหอย แซ่บครับ หอยสดๆ สุดยอดครับ ข้าวเหนียว อากาศครึ้มครับมื้อนี้ สดแกงเห็ดฮ้อนๆ เอ้ย บ่แม่นแกงเห็ดครับ แกงหน่อไม้ แห้งครับ มา แซ่บครับ แซ่บ ว่าหั่นครับ ว่าหั่นกับ <coughs> เบิ่งรายการจากโทรทัศน์ดีๆ ครับ มันกะเด้งมาหน้านี้นะครับ หน้า YouTube เป็นหนังการ์ตูนครับ อยู่ซื่อๆ ก็เด้งขึ้นมาเองครับ ก็แสดงว่าเลี้ยงลูกไว้ครับนั่น แสดงอยากเบิ่งการ์ตูนก็มาบอกครับ เปิดเบิ่งเองเลยครับ <laughs> ครับ กินต่อครับ สิ่งที่เฮามองบ่เห็นนะครับ ก็มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ ต้องใช้ความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับ
วิจารณญาณ
วิจารณญาณ วิจารณญาณ นี่ครับ แกงหน่อไม้ เดี๋ยวครับ ปรับกล้องก่อน ครับ ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่ง แซ่บ หอยแซ่บหอย สดหอนน้ำ
อร่อย
แซ่บไหม
แซ่บค่ะ
ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
หืม
ฝากช่องหน่อย
อย่าลืมนุ YouTube
รู้อะไรรู้อะไร
นุ101หรือเอ็ดร้อย
ห่วย แซ่บหลายพี่น้อง บักกอก สุดยอด แบบไม่แห้ง ครับโอ้ยแซ่บหลาย เกลือคืน บ่มีอีปูไทยครับ บ่ได้กินตำบักหุ่งมาหลายมื้อครับ หลังจากไปเที่ยวอยู่ นครครับ นครนายก แซ่บ นะครับ ทักทายส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเราชมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ